พอกับผู้บ่าวไทญ้อมักเลาะก็พี่น้อง
เดี๋ยว
มื้อนี้ FC มาห้าครับ FC FC ตัวน้อยมา FC มาแต่บ้านไหนครับ FC
ผมถือว่านาเต้า
ลาเต้า FC ตัวให้ได้มานำกันอ๋อ
มาทำกัน
FC มาเล่นนำครับ
ตั้งทำทุน
FC ก็อัน FC อันเขาเอิ้นตัวก็วัยรุ่นสร้างตัว
เย็ดโย
เอ็นได้กินไป FC กินกินครับนี่ต้มไก่หม้อดินครับ
โอ้ย
เดี๋ยวประเด็กเย่
ไปมาสองสอง
FC กำลังห้าทุนนั้นซื้อน้ำเก๊กฮวยอยู่ FC เป็น FC เฮืองเลยนี่โซโย FC
เอฟ ซี ตัวยงด้วยนี่
โซโยนี่
เรื่องนี้บอกบ่ได้ครับ
บอกบ่ได้อ๋อ
เรียกเราเข้าห้องบ่ได้
น้ำเน่าพี่น้องเนาะ FC ห้าทุนนั้นน้ำเก๊กฮวยอยู่ดังไฟดังไฟฟิ่ง
เอ้า อืมอืมอืม
ไปฟิ่งได้ปิ้งปิ้งเนื้อ ไปเป็นท่าแล้วปิ้งเนื้อ
ขวามา
น้ำเก๊กฮวยมีน้ำเก๊กฮวยด้วย FC ซื้อน้ำเก๊กฮวยมาฝากกำลังห้าทุนต่ออยู่จะโบกกันเด้อ
เอาลงแน่นอนนั่นไง
โอ้แซ่บนะเบียร์ฟรีนี่
ก็เลยว่านักตีหัวอยู่
น้ำเก๊กฮวย
โอ้ก็มีครูนะรู้เรื่องโอ้โหทองหน้าเล่นนี้โอ้
เอา FC นอนพี่ในหนาวพากันซิปิ้งเนื้อได้พี่น้องพี่ปิ้งเนื้อได้พี่
ไอ้สุดเลย
เกือบหลับไปจับมาได้ซื้อเลยเด็กห้าบัน
ต้มยำเรา
โอ้โหของล่อจับ
ดูซะแล้วเนาะอืมกับเกมหันพี่น้องเอ้ยเกมทันทีเลยครับ
ขึ้นแล้ว
อุ่นๆ
เต็มเลย
จงไปหุ้นเจ้าหน่อยไฟติดแล้ว FC สร้างทุนซะก่อนเป็นอะไร FC
ชวนมาครับ
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อยามหน้าปิ้งไฟพุ่นกำลังห้าทุนอยู่
ยกแป้งก่อน
ฮ้อนหม้อดินต้มยำหม้อดินต้มยำพี่น้องเอ้ยหอมเราเดี๋ยวหมูปิ้งพี่น้อง FC ซื้อหมูหมูกรอบบ่อื้อหือพญามัน
หมูกี้
หมูกรอบเลยมึง FC ซื้อ FC มาฝากหมูกรอบอืมหมูหั่นหมูหั่นพี่น้องเอ้ยอุ่นกินปะนี้นั่งกรอบๆซะอืมมาเด้อพี่น้องเด้อต้มยำ
เฮ้ยตัวนึงว่ะลงอยู่ตี
ต้มยำหม้อดิน FC ก็มีแต่นักลงทุน FC ก็ได้
เลี้ยงน้องๆก็พอ
FC มาห้า
เอฟ เอฟ ซี เขาจะมาห้องมาตอนนี้
มีบ้าวตุ่มกูบ้าวไทญ้อ
ตามรอยเบ็ดตัวสัตว์
อืม FC
เบ็ดสี่
FC ตัวยงนะ
เอ้ย
ลูกซื้อสอง
กองไฟไหมพี่น้องเลย
เบ็ดหก
ที่ได้พอซ้ำนี้แหละ FC ก็ลงทุนอยู่ได้เดี๋ยวนี้
หัวสอดนี่เนาะ
บ้านพี่น้อง
เบ็ดเติมเบ็ดสามเอ้ย
กับเกมจากซันดีเลย
เฮ้ยเบา
เบ็ดเบ็ดเบ็ดเจ็ดเบ็ดเจ็ดไอ้ซน
น้ำเก๊กฮวยด้วย
เบ็ดเจ็ดสามร้อย ห้าสิบ
นี่นะซื้อตื้อมันมาเลยนี่
โอ้ยขี่ไรบ่
ซื้อตื้อ ซื้อตื้อ มาไหมมาไหม
นี่
เอฟ ซีซื้อหมูกรอบมาฝากของพี่
มาไหม จีจีสงคราม
อ
จะสเก็ตเตือืลงกู
ม
จีก็ได้ จี
ไปพอคลิปหน้าเลยพี่น้องเด้อ พิงไฟก่อน
ลุงบ้านะสามร้อยเจ็ดสิบ
มันกุหลาบอยู่
น้าว
เมียน
FC ก็บ่เว้านำ FC ก็ได้
นี่เลยวะ
FC ก็ ลงทุนอยู่ได้เดี๋ยวนี้
มันกำลังมาเนาะสดเนาะ
เดี๋ยวตั้งหน้าตั้งตาขนาด
นี่
อืม
พันสามแล้วพันสามแล้ว
นี่น
ฟูน่าอ
เขาบอกแล้วไอ้
ะ
ืม
จุ้งจะเตรียมแน่นเบาเบียร์รถ
เอาเอาเอาเจ้าเจ้าวัยรุ่น เอาไอ้ไอ้จังทากิน
หูแล้วบาน แล้วเลยบาน
ต้มยำมาเด้อ ต้มแซ่บ จะบวกก่อน FC ห้ากับ FC ลงทุนอยู่ กินเพื่อ FC เด้อ
เมื่อกี้มันกำลังแจ้งโทษมันกำลังตรวจสอบ ทำเกินสิบนาทีมันจะแจ้งเลยครับ
อืมของซื้อแซ่บฮะ FC ซื้อมาฝาก อืม
มันเป็นต้มกันนี่
สดไหม
ต้มแซ่บ
ต้มไก่อ่ะ
อืม พี่เมย์
เลย
มันฮ้อนนี่นะชน
มีสด
กินได้คืออายเป็นกินรส ไอ้ไร
โอ้ย ผมอ่ะ
หมูจะกุยว่ะ
มัน
เป็นยังไง
อืมครับ อืมก็
<laughs> ก็หรือกินเมื่อกี้เมื่อกี้มันตกดินเมื่อกี้นี่
กินข้าวหมูข้าวปลาอันนั้นซื้อข้าวมันไก่มากินด้วย
อืมเขาสั่ง
มันอาจจะบ่แจ้งเตือนก็ได้
เอาพี่น้อง พอสามีเด้อ
ใจรุ่นหัวบ่เข้าให้กันเลยเฮา
นั่งคุยกับเอฟซีก่อน คลิปหน้าครับ
เอา เจ้าสมัครใส่บัญชีนี่เหรอ